อ่าลีน่าค่ะลีน่าอ่าลีน่า เลขแต่ละเลขจะมีสีอยู่อ่า เราก็จะ ได้เลขแล้วเราก็จะมาให้ดูว่าแต่ละคนฝนกับพี่สายฝันอย่างนี้พี่สายฝนเลือกหนึ่งพี่สายฝันเลือกสองออกมาพี่สายฝนอาจจะอยู่สีชมพูพี่สายฝันอาจจะอยู่สีฟ้าหรือพี่สายฝนกับพี่สายฝันอาจจะอยู่สีอะไรแล้วต้องมาลุ้นด้วยว่าใครจะเป็นคู่ไหน นะเพราะว่ามันมีผลนะเพราะว่าพอคู่หลังๆก็จะอ่ะเอออาจจะแบบเลขที่เราชอบมาหายไปแล้วฉันอยากได้เลขนี้อะไรอย่างนี้เอออ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่คู่แรก ได้แก่ เหมือนประกาศอะไรสักอย่าง คู่แรกจีน่ากับสีชมพูและคู่ต่อ ค่ะ แล้วก็ยดา เร็วเลยคู่ที่สี่ มิ้นท์และน้องฟ้าค่ะส่งกำลังใจให้ทั้งสองสีกันได้เลยนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเตรียมตัวฟิตกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะนักแสดงสาวๆของเรานะคะ นี่ไหนทำท่าแข็งแรงขอขอขอถ่ายรูปรวมทำท่าแข็งแรง นี่ นี่ทำท่าแข็งแรงทุกคน นี่หนึ่งข้างสองข้างอ่ะเดี๋ยวเปิดเราสามารถเปิดไมค์พร้อมกันได้ทุกคนสวัสดีได้ได้ไหม เอออ่ะเดี๋ยวเปิดไมค์ทุกคนเลยใครมีอะไรอยากจะพูดสวัสดีทักทายได้เลยนะคะ นี่ เปิดไมค์แล้วทุกคนพูดได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนนะ
บายค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
สวัสดี
คนนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะฝากด้วยค่ะ เย้
ด้วยนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงนี่อ่ะ
วี่บ๊ายบายครับ
ลาไปเลยเนาะวันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกคนมากนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะงาน
บ๊ายบายครับ
Girls Club Presented by